สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะ มาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะ วันนี้แม่น้องเกศินีจะพาท่านผู้ชมไปทำอ่อมค่ะ วันนี้จะอ่อมหมูสามชั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีเครื่องไม่เยอะมากค่ะท่านผู้ชม คุณแม่จะพาไปทำอาหารอีสานนะคะ ก็มีวัตถุดิบดังต่อไปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีมีคุณแม่จะมีใครจะเป็นเนื้อเป็นหมูก็ได้ค่ะแล้วแต่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็คุณแม่ก็จะใส่หมูสามชั้นประมาณหนึ่งขีดนะคะเพราะว่าเป็นครอบครัวเล็กแล้วก็จะมีต้นหอมหรือว่าจะมีผักชีลาวก็ได้นะคะแต่คุณแม่กินไม่เป็นนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมกินเป็นก็ใส่ผักชีลาวผักชีอะไรได้เลยแต่จะมีคุณแม่จะมีต้นหอมแล้วก็จะมีใบโหระพามีพริกแห้งแล้วก็จะมีพริกสดนะคะแล้วก็จะมีตะไคร้หอม แล้วก็หอมแดงกระเทียมข่าข่าแก่นะคะหั่นลงไปนิดหน่อยแล้วแต่ท่านผู้ชมจะทำมากทำน้อยตามสะดวกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเครื่องปรุงก็จะมีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีข้าวคั่วค่ะท่านผู้ชมข้าวคั่วใหม่ๆนะคะข้าวคั่วคุณแม่จะใช้ข้าวเหนียวนะคะคั่วลงไปใหม่ๆเลยค่ะแล้วก็ตำนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีน้ำปลาร้าใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะและจะมีเกลือและผงนัว ผงนัวใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่หรือว่าใครจะใส่ก็แล้วแต่ก็จะมีเกลือนิดหน่อยก็เท่านี้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปท่านผู้ชมไปตำก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะมาตำเครื่องต่างๆนะคะท่านผู้ชมก็เป็นข่าตะไคร้ค่ะ ข่าตะไคร้อ่า ข่าตะไคร้ แล้วก็หอมแดงกระเทียมสองสามกลีบค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวก็คุณแม่ก็จะใส่พริกลงไปเลยค่ะท่านผู้ชมพริกก็จะเป็นพริกแห้งและพริกแดงจินดาค่ะท่านผู้ชมค่ะจากนั้นเราก็มาตำค่ะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตำให้ละเอียดนะคะ ก็จะตำไปประมาณนี้ เดี๋ยวให้คุณแม่ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ หลังจากที่เราได้ตำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมพอหยาบๆนะคะจากนั้นเราก็จะเอามาคั่วกับ ไฟค่ะ ใส่หม้อลงไปนะคะท่านผู้ชม เราก็ มาคั่วค่ะมาคั่วกับไฟค่ะ คั่วก่อนนะคะท่านผู้ชมคั่วพริกกระเทียมข่าตะไคร้อะไรพวกนี้ให้เครื่องให้หอมก่อนค่ะท่านผู้ชม เราคั่วให้หอม เดี๋ยวเราจะเอาหมูใส่ลงไปคั่วกับพริกด้วยนะคะท่านผู้ชม อ่าพอพริกรู้สึกว่าเซ็ตตัวแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปค่ะหมูจะเป็นใครกินเนื้อก็ใส่เนื้อได้ค่ะท่านผู้ชม ใครจะใส่หมูใส่เนื้อใส่อะไรตามใจชอบเลยค่ะคุณแม่ก็จะใส่หมูเพราะว่ามีหมูอยู่นะคะท่านผู้ชม แม่ก็จะใส่หมูลงไปนะคะ กินครอบครัวเล็กๆคุณแม่ก็จะทำไม่ได้เยอะมาก ก็จะคั่วลงไปแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะ คั่วให้หมู กับพริกแกง พริกที่เราตำไว้อะค่ะให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเข้ากัน เราก็จะคั่วแบบนี้ค่ะ หรือเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่ารวน นะคะรวนพริกกับ เนื้อหมูให้มันเข้ากันให้มันหอม นะคะท่านผู้ชม อ่า หอมเข้ากัน อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวคุณแม่ ขออนุญาตไปเอาเกลือก่อนค่ะ หลังจากที่เราคั่วพริกกับหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เติมน้ำลงไปเพื่อให้หมูเขาเปื่อยนะคะท่านผู้ชมพอดูแล้วพอเดือดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะคุณแม่ก็จะเขย่าน้ำปลาร้านะคะอาหารอีสานจะต้องมีน้ำปลาร้าแน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชมคะคุณแม่ก็จะเติมน้ำปลาร้าไปหนึ่งทัพพีนะคะ ใส่มากเดี๋ยวจะเค็มค่ะท่านผู้ชมก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะท่านผู้ชม ก็ ทีนี้เราก็ มาดูใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมใส่เกลือลงไปนิดนึง เพื่อทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้นค่ะท่านผู้ชม แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึง มีผักอะไรท่านผู้ชมก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะผักชีลาวนะคะแล้วก็ต้นหอมใบสะระแหน่ใบมังลักเอ้ยขอโทษใบโหระพาหรือว่าใบแมงลักก็ได้ค่ะคุณแม่ก็จะอาใส่แค่ใบ ใบโหระพากับต้นหอมนะคะ ถ้าใครมีใบแมงลักก็ใส่ใบแมงลักก็จะหอมภาษาอีสานก็จะเรียกว่าใบอีตู่อะไรประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะท่านผู้ชมถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่เป็นคนภาคกลางนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าอยากกินอาหารอีสานก็เลยลองทำดูในวันนี้นะคะดูสิว่ารสชาติจะโอเคไหมคะ ก็จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะท่านผู้ชม เราก็จะเคี่ยวให้หมูเปื่อยนิดนึง ค่ะท่านผู้ชม เราก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ใบโหระพาหรือว่าใบแมงลักลงไป ใครกินผักชีลาวก็โอเคเลยนะคะใครจะใส่ใบ อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะท่านผู้ชมจากนั้นก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อย อาหารอีสานจะมีผงนัวนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่จะชิมรสชาติ ก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ จะเค็มไปหน่อยเนาะจะเค็มต้องเติมน้ำนะคะเค็มไปนิดนึงน้ำปลาร้าจะเค็ม ก็เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เคี่ยวให้เปื่อยก่อนค่ะ พอเดือดได้ที่แล้วก็ชิมได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะคุณแม่ก็จะใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม ก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะใครมีใบอีตู่ก็ใส่ลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะใส่ลงไปได้เลย นะคะก็เป็นอันว่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านผู้ชม ก็จะน่ากินไปอีกแบบนึงนะคะจิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะแล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมคะเราอย่าลืมนะคะอันนี้ข้าวคั่วค่ะท่านผู้ชมโรยข้าวคั่วหอมๆลงไปนิดนึงนะคะแล้วแต่มากน้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะ ก็ตาม สไตล์นะคะ ก็ใส่ลงไปนิดหน่อย ใครชอบมากก็ใส่ลงไปได้มากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเสร็จแล้วค่ะน่ากินไหมคะท่านผู้ชมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะเทใส่จานนะคะ อ่า เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะนี่ ตักใส่จานยั่วๆเลยจ้า ท่านผู้ชมจ้า อ่อมหมูสามชั้นร้อนๆจ้า ท่านผู้ชมจ้า เทลงไปเลยจ้า แบบนี้เลยจ้า นี่เลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า ร้อนๆยั่วๆเลยจ้าท่านผู้ชมจ๋า ก็จะได้อ่อม ร้อนๆแบบนี้เลยค่ะอ่อมหมูสามชั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้คุณแม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye Bye bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같.